สวัสดีครับ พบกับผมโคตรเซียนบาคาร่านะครับ วันนี้นะฮะ เรามาด้วยทุนเพียงแค่ 350 บาทเท่านั้นนะครับ วันนี้จะมานำเล่นให้ดูนะครับ เทคนิคดีๆนะฮะ โอ้โห นี่ครับกราฟไพ่มังกรน้ำเงินนะฮะ มารัวยาวเลยนะครับ โอ้โห 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 12 ไม้นะครับ โอ้โห กราฟน้ำเงินนะฮะ เอาละครับ มา โดยทุน 350 บาท หมายแรกผมใส่ 350 ไปที่ player เลยนะครับ นี่ player ไปเลย ไม่ต้องคิดอะไรเยอะครับ เทคนิคง่ายๆนะครับ เลือกห้องนะฮะ เลือกห้องที่มีการเล่นแล้วนะครับ มากกว่า 10 ไม้ขึ้นไปนะครับ แล้วก็ อ่านกราฟนะครับ อ่านกราฟง่ายๆครับ โอ้โห นี่ออกมาน้ำเงินนะครับ ยาวๆเลยนะฮะ เดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับ ว่าไม้แรกของเราจะบวกหรือจะลบ โอ้โห เรา2แต้มครับ แม่ banker แต้มเดียวนี่บวกมาแล้วครับ 350 บาทครับ โอ้โห นี่ฮะ2แต้มก็ชนะได้ครับ ถ้ากราฟไพ่มังกรมาแบบนี้นะครับ2แต้มก็ชนะได้นะฮะอ้าวไม้ต่อไปครับใส่ไป player เลยครับ700 บาทครับ นี่ฮะ เดี๋ยวมาลุ้นเลยครับว่าไม้ที่2นะครับ เทคนิคที่ผมอ่านกราฟนะครับ ไม่เคยเห็นมังกรน้ำเงินออกยาวขนาดนี้เลยนะฮะ ไม่รู้ว่าจะตัดแดงตอนไหนนะแต่ขอตามไปที่น้ำเงินก่อน เอาแต้มเดียวครับเอาแล้วฮะ ตัดแดงเลยหรือเปล่านะ มาลุ้นใบที่3 8หลังอีกครับ กินนิ่มหรือเปล่าเรียบร้อยครับนี่ มาอีกแล้วครับ700ฮะตอนนี้มีทุนอยู่ 1,400 แล้วนะครับ นี่มังกรยาวออกมานี่12ไม้ติดแล้วนะฮะ ไปต่อไปเลยครับไม่รู้ว่าจะหยุดที่ไหนครับ อีก 1,400 ครับ player ฮะใส่ไปเลยครับไม่ต้องคิดอะไรเยอะครับ น้ำเงินอย่างเดียวครับ นาทีนี้ฮะ ใครเจอแบบนี้นี่เขาเรียกว่านาทีทองเลยนะครับ ใครเจอแบบนี้นี่เท่ากับเป็นกำไรล้วนๆเลยนะครับใครที่ตามน้ำเงินนะฮะ มา โอ้โห 4แต้ม banker บอร์ด เป็น5 banker เท่าไหร่3เรียบร้อยครับกินนิ่มๆมาอีก 1,400 ครับ ตอนนี้มีทุนอยู่ 2,800 แล้วนะครับมาด้วยทุนน้อยๆครับไม่ต้องใช้เยอะครับ เทคนิคการแทงก็แทงทบนะครับ นี่บวกมา3ไม้ติดเลยนะครับ นี่ไม้ที่4มา player ต่อเลย มาเองจะออกมากี่ไม้1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 14ไม้ติดแล้วนะ โอ้โห ปรากฏการณ์อะไรครับเนี่ย ใครใส่ banker ตอนนี้นี่ต้องบอกเลยว่าสภาพนี่ยับเยินครับ นี่ฮะดูครับ banker ก็บอดอีกครับแบบนี้ โอ้ยนี่ครับก้าวหลังอีก กินกันยาวๆครับนี่อีก 2,800 โอ้นี่ตอนนี้ทุนมีอยู่ 5,600 แล้วนะ บวกมา4ไม้ติดเลยนะ มาขอไม้สุดท้ายแล้วกันเนาะ มา 5,600 ไม้สุดท้าย ถ้าได้ไม้นี้ผมขอพอก่อนนะครับ ขอ save นะฮะ play safe นะฮะเราจะไม่เสียสักไม้นะครับและเราก็ ถอนเงินออกไปใช้ก่อนนะครับ อย่าเล่น นานนะครับอย่าเล่นเยอะนะฮะ บวกสัก 4-5 ไม้ต่อวันก็โอเคแล้วนะครับ มาลุ้นไม้สุดท้ายก่อน6แต้ม banker 2มาไม้สุดท้ายเรียบร้อยโอ้โหกินมาอีก 5,600 ฮะ บวกมาแล้ว 11,200 บาทนะครับมาด้วยทุนแค่350เท่านั้นนะ โอเคครับคลิปนี้ผมขอพอแค่นี้ก่อนครับ ยังไงก็ ใครที่ สนใจเทคนิคดีๆแบบนี้นะครับ add LINE ไปที่ลิงก์ด้านล่างนี้เลยนะครับ ผมได้ทิ้งไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะฮะตรงนี้นะครับ add เข้าไปนะครับ แล้วก็ ใครที่ ชอบนะครับ อย่าลืมนะฮะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไว้ให้ด้วยนะครับ และใครที่ยังไม่มีเว็บดีๆนะฮะ ทักไป ที่ LINE แอดด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ มีแอดมินคอยบริการ 24 ชั่วโมงนะครับแล้วก็ใครที่มีคำถามอะไรนะฮะเข้าไปสอบถามกันได้นะครับ คลิปนี้นะครับก็ขอพอแค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวไว้เจอกันนะครับคลิปหน้าจะเป็นอะไรนะฮะอย่าลืมกดติดตามโคเซียบาคาร่าไว้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ